หนังสือเล่มสุดท้ายที่เราหยิบมาชวนคุณผู้ชมอ่านในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าอบอวลไปด้วยความหอมหวานของขนมไทยนะคะ กับหนังสือเคล็ดลับการทำขนมไทยค่ะ หนังสือที่จะทำให้การทำขนมไทยของคุณนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายและก็เพลิดเพลินค่ะ
เคล็ดลับการทำขนมไทยเป็นคู่มือที่เหมาะสำหรับนักทำขนมไทยมือใหม่ และผู้หลงใหลการทำขนมไทย เพราะในเล่มได้รวบรวมเคล็ดลับและข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการทำขนมแต่ละชนิดเอาไว้เป็นข้อพึงระวัง พร้อมกันนี้ยังมีเรื่องราวควรรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับส่วนผสมของขนมไทย อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำขนมไทย เพื่อให้การทำขนมไทยของคุณกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นค่ะ มาดูกันที่เมนูแรกของโปรดสำหรับใครหลายคน นั่นก็คือขนมชั้น ที่เขามีเคล็ดลับการตัดขนมชั้นออกมาให้สวยไม่ล้ม โดยการตัดขนมชั้นต้องตัดทีเดียวทั้งถาด แล้วถึงยกออกเสิร์ฟเป็นชิ้นๆ ไม่เช่นนั้นชั้นที่เหลือจะล้มได้ค่ะ ที่สำคัญมีดที่ใช้ตัดควรสวมด้วยถุงพลาสติก เพื่อป้องกันขนมติดมีดและข้อสำคัญควรตัดเมื่อขนมเย็นแล้ว เพราะจะช่วยให้ตัดได้ง่าย และได้ชิ้นขนมชั้นที่สวยน่ารับประทานค่ะ มาดูกันอีกสักเคล็ดลับหนึ่งนะคะ กับวิธีทดสอบว่าขนมข้าวเหนียวแดงกวนสุกได้ที่แล้วหรือยัง วิธีการก็ง่ายมากค่ะ ให้หยอดข้าวเหนียวแดงที่กวนอยู่ลงไปในถ้วยน้ำเย็น แล้วใช้มือบี้ดู ถ้าเหนียวและน้ำตาลยังจับตัวเป็นก้อนไม่ละลาย แต่ไม่แข็งมากนัก แสดงว่าข้าวเหนียวแดงของคุณสุกได้ที่พร้อมรับประทานเรียบร้อยแล้วค่ะ